มาเรื่องการบ้านการเมืองหน่อยนะครับวันนี้ฮะวันนี้บ่าย2 โมงครับวิปรัฐบาลนะเขาจะประชุมกันที่อาคารรัฐสภาหารือในหลายเรื่องด้วยกันนะฮะหารือในหลายเรื่องด้วยกันนะฮะเรื่องที่สำคัญ ก็เป็นเรื่องของการที่ฝ่ายค้านเนี่ยเปิดอภิปรายนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา152นะฮะแบบไม่ลงมติเนี่ยที่เรารอกันอยู่เนี่ยนะครับดูว่าเขาจะเคาะกันวันไหนนะฝ่ายค้านเห็นว่าอยากจะได้วันศุกร์ที่6นี้ใช่ไหมเก่ง
ใช่ ใช่ ก็อย่างนี้ต้องอธิบายก่อนว่า วันนี้ก็น่าจะมีความชัดเจนหลังจากประชุมวิปเนี่ยแหละในเบื้องต้นว่า เกี่ยวกับเรื่องกรอบการอภิปรายเนี่ยมันจะเดินไปยังไงคือต้องอธิบายอย่างนี้นะครับว่าคุณเทวัญ
ครับ
ลิปตพัลลภเนี่ยท่านเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ก็อีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ยท่านก็เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลเนี่ย ต้องอธิบายก่อนว่าวิปรัฐบาลของรัฐบาลชุดนี้มีทั้งหมด รวมกรรมการกับที่ปรึกษาด้วยเนี่ย67 คน
วิป
67 คน
เหรอฮะคณะกรรมการวิปเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
โอ้โห
ถือว่าเยอะมากสาเหตุเพราะว่ามันมีพรรคร่วมรัฐบาลหลายพรรคไงมันต้องมาเช็คเสียงกัน
ครับ
หลายพรรคนะครับก็คือประเด็นที่คุณเทวัญจะปิดห้องประชุมวันนี้มันจะมีอยู่3เรื่องหลัก
ครับ
นะครับเรื่องแรกเนี่ยเขาจะมาคุยกันเรื่องปัญหาเรื่องฝ่ายค้านตั้งกระทู้
ครับ
ที่ผ่านมาที่ท่านนายกไม่ไปตอบแล้วก็โดนโจมตีว่าหนีสภาเนี่ยไอ้เรื่องนี้เขาจะหามาตรการแก้ปัญหาแล้วก็ เรื่องที่2ก็คือในเรื่องกรอบวันเวลาการอภิปรายประเด็นถวายสัตย์นี่แหละว่ามันควรที่จะใช้วันไหนแล้วก็เวลาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในส่วนประเด็นที่3เนี่ยก็คือ
ครับ
เรื่องรูปแบบการประชุมว่าจะประชุมจะอภิปรายเนี่ยจะเป็นแบบเปิดเผยหรือแบบลับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยระบบการประชุมของบ้านเราเนี่ยเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญว่า1เปิดเผย
ครับ
ก็คือว่าก็ต้องมีล่ามภาษามือด้วยนะในข้อบังคับประชุมมีถ่ายทอดสดให้มันโปร่งใสและ2 เนี่ย
ครับ แล้วก็
คือประชุมลับ คนที่จะเสนอประชุมลับได้เนี่ยก็มีครม.1แล้วก็สส1ใน4หรือ125คน
เรื่องที่จะเสนอประชุมลับเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงนะฮะหรือเรื่องที่พิจารณาแล้วเนี่ยไม่ควรเป็นที่เปิดเผย
ใช่แต่ว่าคือจริงๆในข้อบังคับประชุมเนี่ยเขาไม่ได้เขียนไว้ประเภทของหัวเรื่องนะเขาเขียนว่าแค่ว่าถ้าเกิดขอประชุมลับเนี่ยถ้าเกิดว่ามติที่ประชุมรับรองเนี่ยคือประชุมได้เลยแต่ว่าส่วนมากที่ผ่านมาเนี่ยก็อย่างที่พี่กบว่านั่นแหละก็คือ ในเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงแล้วก็ในเรื่องที่เกี่ยวกับความอ่อนไหวสำหรับขั้นตอนหลังจากประชุมวันนี้มันน่าจะได้ข้อสรุปเบื้องต้นแล้วแหละแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้คือวันที่3กันยาเนี่ย คุณเทวัญเนี่ยจะเอาข้อเสนอเบื้องต้นเนี่ยไปเสนอที่ประชุมครม.
ครับ
มันก็น่าจะได้เห็นน้ำเห็นเนื้อละก็เบื้องต้นเนี่ย จากการประเมินแล้วที่ฝ่ายค้านเขาล็อกไว้อยากจะได้วันศุกร์ที่6 สาเหตุที่อยากได้วันศุกร์ที่6เพราะว่าอะไร
ครับ
จันทร์อังคารมันมีประชุมสวซึ่งสัปดาห์นี้ไม่ทันอยู่แล้วพุธพฤหัสมีประชุมสภามันก็จะเหลือวันศุกร์วันเดียวที่มันจะเหมาะ
ครับ ครับ
แต่วันศุกร์ที่6ไม่น่าจะทันเพราะไปดูตารางงานท่านนายกแล้วตลอดทั้งสัปดาห์นี้ท่านนายกไม่ว่างเลย
แน่นเอียดเลย
ใช่แล้วก็เขาก็เลยมีการประเมินกันว่ามันน่าจะไปตกในช่วงวันที่11 12 กันยาพุธพฤหัสหน้า สาเหตุเพราะว่าวันที่13เนี่ย13กันยาวันศุกร์เนี่ยท่านนายก ไปสมุยอีก
แล้ว11 12 มันก็ตรงกับการประชุมของสภาผู้แทนราษฎร
ไปสุราษฎร์ ใช่มันแต่ว่ามันเป็นเงื่อนไขที่ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดข้ามไปอีกอาทิตย์ที่3เนี่ย
หมดแล้วปิด
มันก็จะปิดสมัยประชุมไปเรียบร้อยละ
โอ้โห
มันก็น่าจะเหมาะที่สุดเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสสใช่ไหมก็คือเป็นวันพุธพฤหัสไปก็คือเสียสละ
นะครับ
อืม
ประเด็นนี้นะประเด็นเรื่องของการจะรับไม่รับเนี่ยนะประชุมเนี่ยเมื่อวานนี้คุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดครับโฆษกพรรคเพื่อไทยก็พูดถึงประเด็นนี้บอกว่า
อืม
นายกนะฮะรวมถึงรัฐบาลเนี่ยอย่าวิตกจริตหรือว่าตีตนไปก่อนไข้นะฮะการอภิปรายทั่วไปเนี่ยเป็นการตรวจสอบของฝ่ายค้านตามวิถีประชาธิปไตยฮะแล้วก็อยากที่จะให้ ประชุมโดยเปิดเผยนะฮะประชาชนจะได้รับทราบข้อมูลต่างๆเนี่ยฮะ
อืม คุณอนุสรณ์ก็มาเดินเกมยั่วนะว่าไอ้จริงๆไอ้การอภิปรายมันมีแค่2ประเด็นก็คือ1ไอ้เรื่องปมถวายสัตย์และ2เรื่องการแถลงนโยบายที่ ไม่มีตัวเลขงบประมาณเนี่ยแหละก็บอกว่าก็อย่าปากกล้าขาสั่น
ครับ
ถ้าเกิด มั่นใจก็เข้ามาตอบคำถามในสภาก็เป็นในทำนองเดินเกมยั่วเสือออกจากถ้ำดูซิว่าเสือเนี่ย
ครับ
จะออกหรือเปล่า
แต่ว่าก็คุณเทวันเขาก็ไม่รับปากนะ คุณเทวันก็บอกว่าเอ๊ะก็ยังไม่แน่ใจว่านายกจะมาตอบเองหรือเปล่า
คนที่พูดได้คนเดียวก็คือบิ๊กตู่นั่นแหละใช่ไหม
นั่นแหละ นะแต่คุณวิรัชรัตนเศรษฐ์นะครับประธานวิปรัฐบาลเมื่อวานนี้ก็บอกประมาณว่า ก็เห็นด้วยนะที่จะให้มีการอภิปรายแบบเปิดเผยนะฮะ
อืม
ไม่ต้องรับนะเพราะว่าประเด็นเรื่องนี้ไม่มีอะไรลับไม่มีอะไรซับซ้อน อยากให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้รับทราบ
ก็เดี๋ยวรอวันนี้ก็น่าจะมีความชัดเจนเบื้องต้นนะครับแล้วก็เดี๋ยววันอังคารเนี่ยก็น่าจะมีความชัดเจนตามลำดับอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับนี่ฮะมาดูความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์มาแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้ครับคุณองอาจคล้ามไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
อืม
นำอดีตสสนะครับอดีตแล้วก็สกนะฮะสข ของพรรคนะฮะมาร่วมแถลงข่าว บอกว่าพรรคเนี่ยเตรียมจะเสนอร่างพรบระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครฉบับที่ต่อสภาผู้แทนราษฎรก็คือว่าให้ปลดล็อกให้มีการเลือกตั้งสข
อ๋อคืออย่างนี้คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาราชกิจจานุเบกษาเนี่ยเขาประกาศกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่น6ฉบับ1ใน6ฉบับเนี่ยก็คือไอ้กฎหมายระเบียบบริหารกทมเนี่ยแหละซึ่งมันมีรายละเอียดแตกต่างไปจากฉบับเดิมอยู่2ประเด็น
ครับ
ประเด็นแรกเนี่ยคือว่าจำนวนสกแตกต่างไปก็คือของใหม่เนี่ยเขากำหนดให้สกเขตละคน
ครับ
เท่ากับว่ามี50สกจากของเดิมเนี่ยมันจะมีสัดส่วนประชากรจะมีประมาณ61คน
ครับ
ส่วนประเด็นที่2เนี่ยสขเนี่ยเขาไม่ได้ห้ามนะว่าไม่ให้เลือกแต่ว่าเขาบอกว่าให้หยุดไว้ก่อน
ให้หยุดไว้ก่อน
รอการปรับปรุงกฎหมายไอ้ฉบับนี้ให้มันสอดคล้องกับแผนปฏิรูปประเทศกับแผนยุทธศาสตร์ชาติซึ่ง ทำไมเขาไม่ปรับปรุงมาตั้งแต่แรกเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
มันก็อาจจะงานเยอะแต่ประชาธิปัตย์เขาไม่รอไง
เออ ใช่เพราะว่ามันไม่มีกำหนดไงว่าเมื่อไหร่มันจะปรับปรุงเสร็จ
เขาก็เอาละ
เออ
ขอให้เลือกตั้งกันสักทีละสข
ใช่เพราะสถานะปัจจุบันของสกสขปัจจุบันเนี่ยหลังจากหมดวาระหลังจากยึดอำนาจเนี่ยมันเป็นการแต่งตั้งโดยคำสั่งคสช
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็สาเหตุที่ประชาธิปัตย์เขาเดินเกมจะมาขอให้เลือกสขเนี่ยเพราะว่าสขเนี่ยมันต้องทำงานในเขต มันก็จะเป็นฐานเสียงการขยายฐานเสียงในเบื้องต้นนั่นแหละเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งผู้ว่ากทม
ครับ
ซึ่งประเมินว่ามันจะมีขึ้นในช่วง ต้นปีหน้า
ก็ยังไม่รู้นะที่แรกเขาว่าจะปลายปีนี้แต่ปีนี้อาจจะไม่รู้อาจจะไม่ทัน
ตอนแรกปลายปีนี้ ไม่น่ามันไม่มีข่าวเลยอืม
ประชาธิปัตย์เขาก็บอกว่าเขาก็วางตัวคนจะลงผู้ว่าแล้วนะ
อืม
บอกว่าเปิดมานี่นะรับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน เซอร์ไพรส์ขนาดไหนอะเนี่ยคุณอภิสิทธิ์หรือเปล่า
แต่ผมว่าประชาธิปัตย์เหนื่อยนะเพราะว่าถ้าเกิดดูจากไอ้การเลือกตั้งสสเนี่ย30 เขตเนี่ยสูญพันธุ์หมดเลยนะ
ศูนย์พันในกรุงเทพนะ
เออใช่เหนื่อยเหนื่อย
เอาคุณอภิสิทธิ์มาสู้ไม่ได้
ก็ไม่รู้ก็ต้องมาวัดกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ของเพื่อไทย ครับ ไหวไหวหรือเปล่าล่ะก็ต้องรอดู
หรือคุณอภิสิทธิ์อาจจะไปลงเป็นอิสระ
โอ้โหอย่างนี้เสียงแตกก็ไม่ใหญ่เลย
ยิ่งหนักเลย หนักเลยเพราะฐานเสียงประชาธิปัตย์ไม่มีนะครับนี่ฮะ
<laughs> ใช่ อืม
ก็ดูแล้วกันนะครับว่าการเมืองท้องถิ่นในกรุงเทพมหานครเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอ้าว
อืมสนามเมืองหลวง
นะครับเอาละ